แต่เกมนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ เพราะเราจะตามหาอีก สิบ ท่าน มาร่วมสนุกบนเวทีนี้เช่นเดียวกัน เอาละครับ ถ้าพร้อมแบบนี้นะครับ เราขออนุญาตเข้าต่อสู่เกมที่สองเลย
เอาเรื่อง
เรียนเชิญครับ
เขาเขาบอกว่า
มาจับรายชื่อทั้ง สิบ ท่านบนเวทีนี้
ให้น้องคนดีๆนะ อ่า
ให้คนลึกๆหน่อย เมื่อกี้จับมาแล้วชื่อติดกันใช่ไหม
พี่คนดี
จับมาแล้วชื่อติดกันไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้
ให้ให้หยิบทีละใบ อ๋อไม่งั้นมันติดกัน
อ่าโอเค มาเชิญครับ ห้าท่านสำหรับทีมน้องก้าวก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมช่วยประกาศเลย มานะฮะใครอยากเล่นขอเสียงหน่อยเร็ว
คนแล้วนะครับคนแล้วนะ คนแล้วนะ ทำหน้าอ้อนๆหน่อยครับทำหน้าอ้อนๆหน่อย
มาเลยฮะ
ทำหน้าอ้อน
ทำหน้าอ่อนๆนี่เขาอ้อนจนแบบว่าอ้อนจนไม่รู้จะอ้อนยังไงแล้วครับตอนนี้
เอฟ สิบเอ็ด ฮะ
เอฟ สิบเอ็ด ครับ เอฟ สิบเอ็ด ครับ อยู่ไหนเอ่ย เอฟ สิบเอ็ด เชิญที่ข้างเวทีเลย หมายเลข
เอ สาม ครับ
เอ สาม เอ สาม ฮะ เอ สาม
ใช่เหรอ
เพื่อนเพื่อนข้างๆอย่าเหยียบเท้าเขานะฮะอย่าเหยียบเท้าไม่ใช่ไม่ใช่นะเมื่อกี้ดีใจมาที่ข้างเวทีครับเชิญครับ
เอ ห้า ครับ
เอ ห้า ครับ เอ ห้า โอ้แล้ว เอ สี่ เหงาเลยอย่างนี้ เอ สี่ นั่งเหงาเลยนะฮะ เอ ห้า เชิญครับ
เหงาเลย
เหงาเลยนะฮะ เอ สี่ ของเรา
จี หนึ่ง ครับ
ซี หนึ่ง
จี หนึ่งจี
อ๋อ จีหนึ่งจี
หนึ่งครับ
หนึ่ง G good ครับ หนึ่ง จี หนึ่ง เชิญครับข้างเวที สี่แล้วครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งท่านสุดท้ายสำหรับทีมของน้องก้าว
แถวแถวข้างบนไม่มี
เอาไม่มีฮะ
ซี หนึ่ง ครับ
ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ครับเชิญครับมาของน้องก้าวครบห้าท่านแล้วนะครับเชิญเลยนะฮะ
ผมผมคนแล้วนะ
มาฮะเชิญมาเลยเชิญมาที่ข้างเวทีแล้วนะครับ
จี ห้า ครับ
จี ห้า ครับ
จี ห้า ครับผม
จี ห้า อยู่ไหนเอ่ยมาที่ข้างเวทีเลยครับ จี ห้า มา standby ข้างเวทีมาที่ท่านต่อมาฮะ
ดี สิบสี่ ครับ
ดี สิบสี่ ครับ D Dog สิบสี่ ครับ D Dog สิบสี่ เชิญข้างเวทีครับคนลึกๆ
หมดแล้วหมดแล้ว อี หก ครับ
อี หก อี หก อยู่ไหนฮะ
อี หก ครับ
เชิญเลยครับ อี หก ฮะ
อีกสองนะครับ
อนุญาตนะฮะ
อีกสองคนนะครับผม
สองคนสุดท้ายสำหรับทีมน้องไมกี้
สี่สิบห้า ครับ
สี่สิบห้า ครับ
สี่สิบห้า ครับ
มาเลยฮะมาแล้วนะ สี่สิบห้า เชิญที่ข้างเวทีครับเบอร์สุดท้ายฮะเรามาลุ้นกัน
เอ สิบเอ็ด ครับ
เอ สิบเอ็ด ครับอยู่ไหนไหนฮะผมงงมากเลยคนกรี๊ดไม่ได้ขึ้นมาเล่นและกรี๊ดตกใจเลยอ๋อดีใจกับเพื่อนอ๋อดีใจกับเพื่อนโอเคมาฮะกรี๊ดไม่ได้ขึ้นมาเล่นนะแต่กรี๊ดแทนเพื่อนโอเคเชิญนะฮะมีจัดสำรองไหมตอนนี้ครบแล้วตอนนี้ครบแล้วไม่มีสำรองฮะเอาล่ะเกมนี้คุณเห็นอุปกรณ์แล้วแต่ก่อนที่จะเริ่มเกม
เอสิบเอ็ด